สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube ซี ยู Radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนาชาวนิชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ เมื่อพูดถึงดินนะคะที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะที่บ้านหรือในสวนต่างๆเนี่ยถือได้ว่าดินเนี่ยมีประโยชน์ทีเดียวนะคะไม่ใช่แค่เป็นที่อยู่อาศัยกับพวกสัตว์ต่างๆ แต่ยังเป็นแหล่งที่เราสามารถที่จะทำพวกปลูกผักปลูกพืชนะคะ ในในในจำพวกในหลายๆในหลายพืชพันธุ์ได้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาลงลึกดูกันในถึงในดินว่าจริงๆแล้วดินเนี่ยนอกจากจะมีพวกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีพวกจุลินทรีย์ที่อยู่คู่กับดินด้วยนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ดรอริสาวังใน ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาชีวเคมี คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เมื่อพูดถึงดินนะคะ หลายคนก็จะมองข้ามเรื่องของสัตว์ที่จะเรียกว่าสัตว์หรือพืชดีคะจุลินทรีย์เนี่ยค่ะ
เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก
เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเลยเพราะปกติพอเราดูดินปุ๊บก็จะมีพวกสัตว์ต่างๆนะคะแต่หารู้ไหมว่านอกจากสัตว์พวกตัวเล็กตัวน้อยแล้วมันก็จะมีจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี่ยปกติจริงๆแล้วมันให้ประโยชน์หรือให้โทษคะอาจารย์หรือมีทั้งสองแบบ
คือจริงๆจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมีทุกที่
ค่ะ ค่ะ
ในอากาศในดินในน้ำ
ค่ะ
ในดินเนี่ยแล้วก็จริงๆทุกที่เนี่ยค่ะก็จะมีทั้งจุลินทรีย์ดี
ค่ะ
กับจุลินทรีย์ที่ดีน้อยหน่อยหรือไม่ดีอย่างที่เรารู้จักกันจุลินทรีย์มีก่อโรค
อืม อ่า
ก่อโรคพืช
ค่ะ
ก่อโรคมนุษย์
ค่ะอย่างที่เรามีอยู่ตอนนี้โควิดนะคะก็จุลินทรีย์
ใช่อ่า แต่อันนี้ของเราเนี่ยเวลาเราพูดถึงจุลินทรีย์ดีในดินเนี่ยก็คือจุลินทรีย์ที่ส่งเสริมการเจริญของพืชย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ที่ทำให้ตัวสารอาหารในดินเนี่ยมันดี
อืม อืม
พืชสามารถนำไปใช้ได้
อืม ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ดีพวกนี้แล้วก็ลดจุลินทรีย์ที่ไม่ดี
อืม อื
ในดินในสิ่งแวดล้อมของเรา
ม เออแล้วพูดถึงเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงจุลินทรีย์ที่ดีแล้วจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในดินเนี่ยมันไปทำอะไรกับดินคะ
อ่าอย่างเช่นเป็นเชื้อก่อโรคพืช
อ่าค่ะ
อ่าพวกนี้ก็อยู่ในดินบางบางชนิดนี่ก็สามารถที่จะอ่าไปก่อให้เกิดโรคพืชได้ถ้าเกิดรากพืชมีอ่าบาดแผล
ค่ะ
อ่าเขาก็จะอินเฟกคือไปก่อก่อให้เกิดอ่า สิ่งที่ไม่ดีกับพืชอะนะคะ
อืมค่ะเมื่อกี้กลับมาที่อาจารย์บอกว่าจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่ในดินเพราะฉะนั้นดินจริงๆเองแล้วดินมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็จะมีจุลินทรีย์ที่มันไปทำให้ดินเนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ดีขึ้น ค่ะ มันมีจุลินทรีย์หลายประเภท บางประเภทเนี่ยก็อาศัยอยู่ในดินเนื่องจากว่าดินเนี่ยมีสารอาหารให้เขา
ค่ะ
พืชบางชนิดเนี่ยก็ปล่อยสารอาหารออกมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะจะมีสารอาหาร
อืม อืม
พอที่เขาจะเจริญอยู่ในอยู่ในดิน แต่ที่สิ่งที่เราต้องการให้เขามีมากๆก็คือจุลินทรีย์ที่ส่งเสริมการเจริญของพืช
อืม อืมทำให้พืชมันโตเร็วกว่าปกติ
ค่ะ โตเร็วกว่าผลผลิตอ่าผลผลิตดีกว่า
อ่าออกลูกดก อาค่ะ
หรือแม้กระทั่งจุลินทรีย์บางชนิดเนี่ยทำให้พืชสะสม พิกเมนต์สีที่ดีขึ้น หรือสารที่เป็นที่เราเรียกว่าสารออกฤทธิ์ที่มากขึ้น
ค่ะ อ
อันนี้ก็คือจะต้องเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์เหล่านี้ค่ะ
ืม ค่ะแล้วพอดีเนี่ยค่ะช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นตามข่าวอะนะคะแล้วอาจารย์ให้สัมภาษณ์อาจารย์มีจุลินทรีย์คึกคักในดินด้วยเหรอคะมันคืออะไรคะมันไปเต้นในดินเหรอคะอาจารย์
ค่ะ คือจุลินทรีย์เนี่ยคึกคักเนี่ยเรามาจากภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า active microbe นะคะ ก็คือจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการทำงาน
อืม
อันนี้ก็เป็นชื่อที่นักวิจัยในกลุ่มทีมงานของเราตั้งให้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วคำว่าคึกคักเนี่ยเราอยากจะให้มองว่ามันมันมีประสิทธิภาพสามารถช่วยทำให้พืชเจริญได้ดี
อา
ผลผลิตดี
ค่ะ
สิ่งที่เราทำขึ้นมาพัฒนาขึ้นมามันไม่ใช่จุลินทรีย์เดียว คือเราพัฒนามาเป็นจุลินทรีย์ผสม
คือมีหลายๆชนิดอ๋อค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ คือเราเราพยายามที่จะคัดเลือกจุลินทรีย์ที่หนึ่งสามารถย่อยสลายยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้าที่ตกค้างในดินได้เพราะว่าเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะใช้สารเหล่านี้
อ๋อ
คือเราเรียกว่าเคมีเกษตรนะคะ
ค่ะ อืม
พอเราใช้ไปแล้วระหว่างครอบเนี่ยเราก็น่าจะฟื้นฟูดินบ้าง
ค่ะ
เพื่อทำให้ความสมบูรณ์ของดินความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมันกลับฟื้นกลับมา
อืม
ก่อนที่จะเริ่มปลูกครอบต่อไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์พวกนี้ก็ใช้ระหว่างครอบในการฟื้นฟูดิน
อา
ใช้ในในในช่วงของการเพาะปลูก อันนี้ก็ทำให้พืชส่งเสริมการเจริญของพืช
อ๋อค่ะ
ทำให้พืชเจริญได้ดีขึ้น ผลผลิตมากขึ้น ออกลูกเร็วขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าคืออาจารย์มีหลายๆตัวอยู่ในแพ็กเกจเดียวกัน
ค่ะ
ก็เหมือนกับวิตามินรวมเวลาเราทาน
ใช่
ประมาณนี้แต่ว่าก็คืออาจารย์สามารถที่จะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปใส่ในดินตอนก่อนเริ่มปลูกตอนปลูกคือเซตเดียวกันหรือว่าต้องต้องยังไงก็
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่ แล้วอันนี้ค่ะ โอ้นี่เป็นคำถามที่ดีมาก คือเราสามารถทำได้ตั้งแต่ชุบเมล็ด เอาจุลินทรีย์ เอาเมล็ดพืชเนี่ยไปชุบกับจุลินทรีย์ก่อน ก่อนเริ่มเพาะปลูก
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ หรือไม่งั้นก็บางคนถนัดที่จะเอาจุลินทรีย์ผสมกับวัสดุเหมือนปุ๋ยเนี่ยค่ะ
อืม
เอาไปรองก้นหลุมก่อน ก่อนเริ่มเพาะปลูกอันนี้ก็ได้
อ๋อค่ะ
หรือบางคนเนี่ยใช้เริ่มเพาะปลูกไปแล้ว แล้วเพิ่งมาเอามาเจอเราเหรอ
ค่ะ
อ่ะก็ผสมน้ำราดลงไปก็ได้ตรงโคนรากอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็ก็ทำได้ทั้งนั้น
ม อ๋ออาจารย์ใช้เวลานานไหมเนี่ยกว่าจะกว่าจะได้จุลินทรีย์คึกคักมาเนี่ยค่ะ
ก็ จนจนมาถึงวันนี้ <laughs> คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเรามองว่าเป็นการหาจุลินทรีย์ศึกษากลไก
<laughs> แล้วจริง ค่ะ อืม
เราศึกษากลไกเชิงลึก
อืม
ของจุลินทรีย์ที่ไปย่อยสลายยาฆ่า
ค่ะ
ยาสารมลพิษต่างๆที่ตกค้างในดิน
อืม ค่ะ
อันนั้นก็คือความเชี่ยวชาญของตัวเอง
อืม
สิบปีที่แล้วก็เอาองค์ความรู้อันนี้ไปเผยแพร่อบรมให้กับเกษตรกร
ค่ะ อืม อืมค่ะ
เกษตรกรก็สนใจ
อืม
บอกว่าโอ้ดีมากเลย แต่แค่ฟื้นฟูดินเนี่ย เอ๊ะผมกินอะไรครับ อ่า เราก็เลยกลับมาบอกว่าเอางี้ เดี๋ยวเราผสมสูตรใหม่ เอาจุลินทรีย์ที่ย่อยยาฆ่าแมลงด้วย
อื ม
ยาฆ่าหญ้าด้วย แต่ผสมจุลินทรีย์อื่นๆในสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อไปเร่งการเจริญของพืชเพราะฉะนั้นน่ะตอบโจทย์เราตรงที่ว่าเราฟื้นฟูดิน
อืม อืม ใช่
ตอบโจทย์เกษตรกรตรงที่เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น
อา
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม
อย่างนี้ค่ะ
อาเพราะมันไปช่วยไม่แค่ดินแต่ไปช่วยเอ่อในของต้นไม้ด้วยอาจารย์บอกได้ไหมคะว่าสูตรของอาจารย์มีจุลินทรีย์กี่ชนิดคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อ่า
แอบบอกได้ไหมเนี่ย
เราเรามีสูตรหลายเบอร์มากเลย
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ ตอน ตอนนี้เราทดสอบเบอร์หนึ่ง เบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์เก้า
อ๋อ
เบอร์แปดของเราเนี่ยดูคล้ายว่าจะ universal มากเลย เพราะว่าเราทดสอบกับทั้งข้าวหอมมะลิ ข้าวโพด ผักสลัด
อืม
ฟักทอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วผลออกมาดี
ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนเวลาเราผสมเราก็จะหาตัวที่สมมุติว่าอาจารย์เปิ้ลบอกว่าอยากจะเริ่มต้นจากการปลูกให้ได้เร่งใบ
อืม อืม
เราก็จะให้ตัวค่าฟอสเฟตเยอะหน่อย
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ไปย่อยสลายฟอสเฟตที่ทำให้ฟอสเฟตในดินเพิ่มขึ้น และพืชสามารถดูดซึมเข้าไปได้ แต่ถ้าจะเร่งผล
อื ม
เคก็ต้องเยอะหน่อย จุด จุดนั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นว่าอีกสูตรหนึ่งที่มี K solubilizing bacteria มากขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจารย์สามารถที่จะปรับได้ตามความต้องการ
ใช่ค่ะ
เอ่อของเกษตรกรหรือว่าที่ตรงที่ที่เขาจะเอาเอาไปใช้
ใช่ ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นใน ในเรื่องของการฟื้นฟูดินนะคะอย่างสมมติว่าเกษตรเคมี
ค่ะ
เกษตรกรที่อยากจะปรับพื้นที่เกษตรเคมีมาเป็นอินทรีย์หรือกึ่งอินทรีย์เนี่ย
อืม อืม
เราต้องมีการฟื้นฟูดิน บางคนก็ถามว่า เอ้ย ใช้สูตรไหนดี เราบอกอันเนี้ยเราขอไปดูหน้างานก่อนเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้สารเคมีมาเป็นเวลา
ค่ะ อืม
ห้าสิบ ปี
อืม
แล้ว แล้วอยากจะปรับภายในปี สอง ปีเนี่ย เราก็ต้องใช้อาศัยเรียกว่ากระบวนการที่ค่อนข้าง intense หน่อย
ใช่
อ่า เพื่อที่จะฟื้นฟูเขาค่ะอันนี้ก็ใช้สูตรหนึ่ง
ๆค่ะ
จุลินทรีย์สูตรหนึ่ง
ค่ะอาจารย์เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เอาไปใช้กับพวกข้าวใช่ไหมคะข้าวโพดพวกนี้เนี่ยคือที่มันมันมันเห็นผลนานแค่ไหนอาจารย์
อ่า ตอนเนี้ย ตอนแรกที่เราทำมา สองสาม ครอบแล้วเนี่ยก็คือที่น่าน แต่ตอนนี้เราเอาไปลงที่นครปฐม
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เขาส่งผลการทดลองกลับมานี่ก็คือข้าวออกรวงเร็วขึ้น ถ้าเทียบเรา เรามีสองแปลงนะคะ แปลงหนึ่งก็คือไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องใส่จุลินทรีย์เลย
ค่ะ
อีกแปลงหนึ่งใส่จุลินทรีย์ของเรา
อืม
ข้าวออกรวงเร็ว เร็วขึ้นค่ะแล้วก็ผลผลิตต่อ
อืม
ต่อไร่มากขึ้น สามเท่า
อืม อื
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆมัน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 เปรียบเทียบให้เห็น
ใช่ค่ะค่ะจริงๆพอดีเราไม่ได้เอารูปมาเนาะแต่จริงๆเรามีรูปเปรียบเทียบเราดูเรื่องเอ่อหลายอย่างค่ะเรื่องผลผลิตต่อไร่
ผลได้ได้ได้เร็วเลย ค่ะ อืม
เรื่องการออกแตกกอดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อืมค่ะอาจารย์เดี๋ยวพูดทีค่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดแต่เปิ้ลอาจจะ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 ไม่ได้ไม่ได้จับคือตัวที่อาจารย์ผลิตที่จุลินทรีย์คึกคักเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบไหนอะคะ
คือเราเลี้ยงมาเป็นเป็นของเหลวเป็น suspended เป็นสารแขวนลอยเป็นจุลินทรีย์แขวนลอยในน้ำบางคนบอกว่าสะดวกใช้แบบน้ำเราก็ให้แบบนี้ไป
ของเหลว โอเค อ่า ค่ะ อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าไม่สะดวกแบบน้ำเพราะว่าจริงๆมันเก็บได้ไม่นานมากเราก็ dry ลงมาทำเป็นแห้ง
แห้งแบบเป็นผงๆ
เป็นผงค่ะแล้วก็ผสมอยู่กับวัสดุมันจะต้องมีความชื้นบ้างเล็กน้อยเพราะอันนี้มันเป็น
แล้วก็โปรย ค่ะ
active microbe ก็คือจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
อ่า เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงเออเปิ้ลก็กำลังจะถามพอดีเลยค่ะที่อาจารย์บอกว่าอยู่ได้ไม่นานเนี่ยเอ่อเพราะมันยังเป็น active
ใช
เอ่อเพราะฉะนั้นมัน่มันอยู่ไม่ได้ไม่นานสักเท่าไหร่เหรอคะอาจารย์สมมติถ้าจะซื้อจากอาจารย์ไปเนี่ย
ถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่าถ้าสมมติว่าเอามาส่งให้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยถ้าเป็นรูปของเหลวเนี่ยอยู่ที่อุณหภูมิห้องน่าจะได้สัก
อืม
สองสาม เดือน
อืม
อ่าเอาไปใช้เลยอย่างเงี้ยก็จะยิ่งใช้เร็วเท่าไหร่ยิ่ง active มากเท่านั้นแต่พอเป็นถ้าสมมติจะเอาไปเก็บสักหกเดือนแปดเดือนถึงปีอย่างเงี้ยก็จะผสมอยู่ในวัสดุที่มีความชื้นบ้าง
อืม อืมอืมอืม อืม
มันมันเหมือนการสร้างบ้านให้จุลินทรีย์อะค่ะพอจุลินทรีย์เข้าไปอยู่เกาะอยู่ที่วัสดุเขามีบ้านของเขาอยู่เขาก็อยู่ได้นานหน่อย
อ๋อ ค่ะ อ่า อ๋อ
เก็บอย่างนี้เก็บที่ไม่ต้องร้อนมากก็ได้ทั้งปี
อ๋อค่ะแล้วอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ทำขายยังคะเนี่ยเปิ้ลจะได้ไปซื้อเปิ้ลจะไปเอาไปลงใส่มะม่วงให้ที่บ้านหน่อยมะม่วงไม่ได้ออกดอกเยอะ
ค่ะ คือ ตอนนี้ทางจุฬาเราก็เน้นเรื่องการที่ผลักดันออกมาเป็นนวัตกรรมก็คือจะต้องออกสู่เชิงพาณิชย์ก็มีบริษัทไบโอมเข้ามา
ค่ะ อืม
license
ค่ะ
ค่ะอันนั้นก็จะต้องไปติดต่อบริษัทนี้เพื่อที่จะจัดจัดซื้อจัดซื้อกันไปค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นอาจารย์อาจารย์ก็คือเอ่อมีมี license กับกับบริษัทเพราะฉะนั้นบริษัทก็จะเป็นคนที่เอ่อผลิตตรงนั้นนะคะแต่เพิ่งเขาสามารถขออาจารย์นอกรอบได้เนาะ <laughs> ให้ฟรี
license ค่ะ ผลิตขาย ค่ะ อ่าให้ฟรี <laughs>
ค่ะคราวนี้พอพองานตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเห็นได้บอกอาจารย์ก็ต่อยอดไปอีกอีก step หนึ่งมันคือมัน
ใช่
step อะไรคะอาจารย์
ค่ะอย่างที่เราที่ที่เรียนอาจารย์เปิ้ลน่ะนะคะว่าจุดเริ่มต้นเรามาจากการย่อยสลายยาฆ่าแมลงพอเราไปอบรมเนี่ยชาวบ้านก็ถามว่าเอ้ยอย่างนี้เอาจุลินทรีย์อาจารย์ไปล้างผักกันได้ไหม
ค่ะ อืม อืมอืม
จุลินทรีย์เอาไปล้างผักไม่ได้จริงๆเราจะต้องกำจัดจุลินทรีย์ออกจากผักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดีตัวเองอยู่ภาคชีวเคมีเราก็เลยสกัดตัวเอนไซม์จากจุลินทรีย์เนี่ยออกมา
อืม ค่ะอืม อืม อื
แต่ว่าเราจะต้องมาสร้างสูตรเพื่อให้มันเสถียรเพราะปกติจุลินทรีย์เราเนี่ยเอนไซม์มันอยู่ในเซลล์
ม ค่ะ
พอทำให้เซลล์แตกออกมาแล้วมันไม่เสถียร
อืม
อันนี้เราก็ต้องมา formulate มาสร้างสูตรเพื่อทำให้เอนไซม์ตัวนี้มันเสถียรมากขึ้น เสร็จแล้วก็ผสมตัวสารอินทรีย์บางตัวที่ทำให้เขาสามารถชำระล้างไอตัวยาฆ่าแมลงออกจากผักผลไม้บนผิวได้
อืม อืม
แล้วก็ตัวเอนไซม์มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ไปเร่งปฏิกิริยาการแตกตัวของโมเลกุลของสารพวกนี้
อ๋อ ให้แตกให้มันหายไป
แตก แตกแล้วมันจะกลายไปเป็นสารตัวอื่น แต่ว่าฤทธิ์ความเป็นพิษของยาฆ่าแมลงมันไม่มี
ก็จะไม่มี อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็น เป็นอะไรที่น่าสนใจ คือพอจากดินปุ๊บ ก็คือเอามาตรง ตรง ตรงผักแล้วก็ใบซึ่งตรงนั้น
ใช่ มาประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมกับผู้บริโภคมากขึ้น
ค่ะ
ไอ้สูตรแรกของเราที่เป็นจุลินทรีย์เหมาะกับต้นน้ำเนาะ ก็เป็นพวกเกษตรกร
ใช่ ค่ะ
นะคะ ผู้ปลูกนะคะอันนี้ก็จะเป็นผู้บริโภค
อืม อ๋อ อาจารย์ คืออันนี้ก็ออกมาเป็นรูปแบบน้ำด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
คือเราก็ฉีด
มี มีถ้าเป็นเอนไซม์ล้างผักนะคะก็จะมีเหมือนเป็นขวดเลยเป็นแกลลอน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นน้ำแต่พอเราเหมือนกันเราเอาไปถ่ายทอดความรู้
อือฮึ ค่ะ
ชาวบ้านก็ อืม น้ำไม่ชอบ ชอบผง
อะ
อ่ะ เราก็ทำผง
เดี๋ยวอาจารย์ แต่ทำไมเปิ้ลยังสงสัย
<chuckles>
ถ้าพูดถึงจะ จะ จะทำเนี่ยค่ะ ที่จะใช้ เอ่อ ล้างผัก ทำไมเขาชอบผง เปิ้ลเลยงง
คือผง
ผงเพื่อเอาไปผสมเป็นน้ำอีกทีหรือเปล่าคะ
ใช่เก็บได้นาน
อ๋อ ค่ะ
พอทำ พอทำเป็นผงแล้วก็มีคนบอกเราตอนไปอบรมนะคะ เราจะได้โจทย์จาก
อืม
โจทย์จากเวลาเราไปอบรมเนี่ยเยอะมากเลย
ค่ะ
อาจารย์ไม่ชอบทั้งน้ำแล้วไม่ชอบเป็นผง ชอบเป็นเม็ด
อะ <chuckles> เดี๋ยว
<chuckles>
ถ้าเป็นเม็ดก็คือยังไง <chuckles> อ๋อเหรอคะ
เราก็เลยทำเม็ดฟู่ให้ อืม ทำเหมือน เหมือนวิตามินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ฟูแล้วก็หักแล้วก็คือมันก็ต้องไปผสมน้ำแล้วก็อ๋อ
เป็นหลอดๆ ก็หักเม็ดฟู่ แช่ อืมใช่ค่ะ
แต่พูดถึงในเรื่องของการเก็บ ถ้าเป็นเม็ดมันน่าจะเก็บได้ได้ง่ายกว่า
ใช่ เป็นผงเป็นเก็บ เป็นเม็ดเนี่ย ได้ ได้นานกว่าค่ะอันนี้ก็ทิ้งที่อุณหภูมิห้องได้เป็นปี
อืม อ๋อ อ๋อนี่เป็น เป็นเป็นปี
ค่ะแต่ถ้าเป็นน้ำเนี่ย แนะนำให้เก็บที่อุณหภูมิอย่างในตู้เย็น
อืม แล้วอาจารย์ค่ะ อันนี้เปิ้ลสนใจเพราะว่ามันก็เราบริโภคผักด้วย
จะขอฟรีอีกแล้ว <laughs>
<laughs> เวลาเรา เรา เรา คือล้างเข้าไปเนี่ยอาจารย์ต้องทิ้งนานเท่าไหร่คะ
อ่า อันนี้ดีค่ะ จริงๆเราออกแบบมาเนี่ยประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีอะได้แช่ แช่ผักได้
อืม
แต่ตัวนี้มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เพราะฉะนั้นยิ่งมันสัมผัสอยู่กับยาฆ่าแมลงบนผักเราได้นานเท่าไหร่
ค่ะ
มันก็ไปมากเท่านั้น สลายไปมากเท่านั้น คราวนี้เรามามองกลับกัน อย่างผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการส่งผักผลไม้ออกต่างประเทศ
อ่าอ่าค่ะ
เขามีบ่อล้างอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งปกติการแช่เนี่ยมันไม่ได้แช่ แช่ ห้า นาที มันอาจจะแช่นานกว่านั้นเพราะฉะนั้นอัตราหรือประสิทธิภาพการชำระล้างการสลายตัวมันยิ่งสูงกว่า
ค่ะ
เพราะว่านี่ก็คือเติม
อืม
เติมเอนไซม์ลงไปไม่ต้องซื้อเครื่องอะไรใหม่
อ๋อ ก็ดีเลยนะคะ มันมันสามารถที่จะเข้าไป
ค่ะ
เข้าไปผนึกอยู่ตรงนั้นได้
ใช่
คราวนี้อาจารย์ช่วงที่ผ่านมา นี่ขอถามอาจารย์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ยาฆ่าสารเคมีในเรื่องผักเผือกอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนี้จริงถ้าเกิด เพราะว่าตอนนี้ก็มีสองด้านเนาะ ใช้ดีไหม ไม่ใช้ดีไหม ถ้าอย่างนี้ของอาจารย์จริงๆอ่ะ ถ้าใช้ไปก็เอาของอาจารย์นี่แหละ
ใช่
ไป ไปไปช่วยละลายมัน work มากอาจารย์
คือความความความเห็นส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
สารเคมีทุกชนิดที่มนุษย์เราสร้างขึ้นเนี่ย เราสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ของมนุษย์
ค่ะ ใช่
แต่ว่าเราจะต้องใช้ให้ถูก
อืม
คือพอเราสร้างขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเคมีเกษตรหรือเคมีอื่นๆเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อให้ประโยชน์เรา
อืม ค่ะ
แต่พอเราใช้มากไปก็ตกค้างในดิน เราก็ควรจะต้องฟื้นฟูดิน
อืม
ใช้มากเกินไปตกค้างบนผักผลไม้ เราก็จะต้องมีวิธีการทำความสะอาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างอันเนี้ยก็คือถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ให้ถูก แล้วก็ทำความสะอาดให้ถูก ถ้าไม่ใช้ก็
อืม
ก็ดีเพราะว่ามันไม่มีสารตกค้างแต่ว่ามันก็จะมีข้อด้อยอื่นๆตามมา
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็จะต้องรับกันให้ได้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะเออแล้วของที่ที่อาจารย์นะที่อาจารย์บอกว่ามันมันเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนตัวสารเคมีไปนะคะไปแตะอะไรต่างๆเนี่ยแต่มันก็มันก็ยังตกค้างอยู่แต่มันก็เป็นแบบฟอร์มที่แบบไม่อันตราย
อ่าสาร ค่ะ สารตัวนี้เนี่ยจริงๆมีรายงานตามต่างประเทศที่เขาตีพิมพ์ออกมานะคะว่า
อือฮึ
อ่า พอมันเปลี่ยนรูปออกมาเป็นสารตัว product ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เอาไปทดสอบกับหนู มันก็ไม่ได้มีความเป็นพิษอะไร
อืม
มีความ เขาเรียกว่าไงคะ คือปลอดภัยเท่ากับกินเกลือ
อ๋อ
ค่ะอันนี้คือมีรายงานตามต่างประเทศอยู่แล้ว
ค่ะโอ้อย่างงี้ก็ดีมากเลยนะคะคราวนี้อาจารย์เมื่อกี้ที่เราพูดถึงเอ่อพวกยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆของอาจารย์เนี่ยเอ่อคือแบบเป็น Cosmopolitan เปล่าคะคือสามารถใช้ได้กับสารเคมีทุกชนิดหรือว่า
อ๋อไม่ ไม่
เอ่อบางอัน
คือตอนนี้ที่เราพัฒนาออกมาเป็นยาฆ่าแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตค่ะคือเราต้องเข้าใจว่าตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ย
อา Organophosphate คืออะไรคะเผื่อท่านผู้ชมทางบ้าน
ใช่ <chuckles>
เอ่อท่านท่านเอ่อที่รับฟังอาจจะไม่ไม่แน่ใจมันคืออะไร
ค่ะ คือยาฆ่าแมลงใน ในโลกนี้มี สี่ กลุ่ม
ค่ะ
มีกลุ่มที่เป็นออร์แกโนฟอสเฟต ก็คือมีส่วนองค์ องค์ส่วนประกอบทางเคมีมีกลุ่มหมู่ฟอสเฟตอยู่
อืม
กลุ่มที่สองก็เป็นคาร์บาเมต กลุ่มที่สามเป็นไพรีทรอยด์
อืม
แล้วก็กลุ่มที่สี่เป็นออร์แกโนคลอรีน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่แบนไปหมดแล้วออร์แกโนคลอรีนนะคะ
อาค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสามกลุ่มหลักที่ยังมีการใช้อยู่ในปัจจุบัน
อื ม
แต่ออร์แกโนฟอสเฟตเนี่ยมีอัตราการใช้มากในบรรดาทั้งสามกลุ่ม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเจาะ เจาะตรงนี้ก่อนก็คือพัฒนาตัวเอนไซม์ที่ไปย่อยตัวนี้ก่อน
อา
แต่ตัวที่สองที่สามเนี่ยกำลังทำอยู่ ไม่น่าจะเกินหกเดือนนี้ก็น่าจะเสร็จค่ะ
อืม โอ้แต่มันเป็นไปได้ไหมเอ๊ยนี่ถามถามแบบ
ค่ะ
โอ๊ยหกเดือนนี่เร็วมากเลยนะคะ
อุ๊ยก็ ไม่ ทำมาก่อนหน้านี้ไง
อ๋อ <laughs> ทำมาก่อนหน้านี้
<laughs> แล้วคิดว่าหกเดือนนี้จะเสร็จไง
แต่สมมุติมันเป็นไปได้ไหมอาจารย์คือคนเราก็แบบอยากจะ one one stop เลยเนาะสมมุติถ้าอาจารย์ทำสองกับสามได้แล้วแล้วเสร็จสุดท้ายเอามารวมกัน
ค่ะ ผสมกัน ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็สามารถที่จะโอ้คราวนี้อาจารย์ก็โอเคแล้วถ้าเกิดเขาจะฉีดสารเสริญอะไรก็อันนี้ก็อันเดียวหมด
ใช่ ถูกต้องค่ะก็พยายาม พยายามที่จะพัฒนาตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ผสมให้สัดส่วนที่มันเหมาะสม
อืม
นั่นคือ นั่นคือเป้าหมายเราเลย
โอ้โฮ
ค่ะ
สุดยอดอย่างนี้เราต้องมันต้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยค่ะใช่ค่ะ
นี่ต้องนี่อันนี้ต้องบอกจริงๆค่ะ อันนี้มันเป็น อ่า ความเชี่ยวชาญของนักชีวเคมีนะ ก็ไม่ใช่เฉพาะอลิสาทำได้
อืม
จริงๆหลายคนก็ทำได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือความงานวิจัยที่เราทำมา
อ๋อ อื
หลายๆปีค่ะ
มใช่เพราะว่าพอพูดถึงโทษทีนะคะอาจารย์พูดถึงนักนักชีวเคมีเราก็โอ้เกี่ยวกับโมเลกุลอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันสามารถที่จะ apply
นี่ก็โมเลกุลเล็กนะ
ออกมาตรงนี้ใช่แต่ว่ามันมันออกมาแบบประยุกต์ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้แบบเออคิดว่าเออนักชีวเคมีก็สามารถทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน
เออ ประยุกต์ใช่ค่ะ ใช่ เราเราอยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่างานวิจัยที่เราทำเชิงลึกเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นหิ้ง
อืม อืม
มันออกห้างค่ะตอนนี้
ออกห้างโอ้แล้วกำลังเซลล์แล้วด้วยอะค่ะแต่ตอนนี้ก็คือว่าอาจารย์ก็
ค่ะ ค่ะ
co กับบริษัทแล้วก็ออกมาแต่คือออกมาเป็นคือ
ใช่ค่ะ อ่า ตัว ตัวเอนไซม์อันนี้อยู่ในระหว่างการขอ อย
ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องไปตรวจสอบตามที่ อ่า ทาง อย ต้อง ต้อง ต้องการอะนะคะก็มี requirement อะไรก็ตามนั้นค่ะ
อา อืมราคาแพงไหมแอบถาม
อืม
เผื่อท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทางบ้านอยากที่จะซื้ออย่างของตัวตัวเอ่อตัวก่อนหน้านั้นจุลินทรีย์คึกคักค่ะ
จุลิน จุลินทรีย์เนี่ย อ่า ราคาเท่ากับปุ๋ยทั่วไปค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไป เพราะว่าอันนี้ต้อง
อืม
ต้องบอกจริงๆนะคะว่าพอเราทำออกมาเพื่อเชิงพาณิชย์
ค่ะ
เราก็จะต้องดูเรื่อง อ่า ธุรกิจ
อา
เราก็จะไม่ราคาไม่ใช่สูงนะคะก็คือเปรียบเทียบได้ในท้องตลาดทำ
อืม
ทำ ทำราคาให้ได้
อา
ส่วนตัวเอนไซม์ในปัจจุบันเนี่ยเรายังอยู่ในระหว่างการเจรจาหาผู้ผลิตค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงยังตอบราคาแบบไม่ได้
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตคิดเราแพงหรือเปล่า <chuckles>
หรือเปล่าแต่จริงๆต้นทุนในการในการที่จะทำมันก็
ไม่น่าแพงค่ะเพราะมันเป็นใช้
ไม่น่าแพง
fermentation ใช้ถังหมักปกติ
ค่ะ แต่จริงๆนะอาจารย์บางทีเราบอกต้นทุนไม่ได้แพงแต่หลายครั้งที่พวกเรานักวิทยาศาสตร์ลืมคิดว่าจริงๆก่อนหน้าจะมาถึงตรงเนี้ย
อืม ใช่
ต้นทุนของเราเนี่ยมีเยอะมหาศาลมากเลย
อ๋อ อันนี้ไม่ได้คิดเลย
ไม่ได้คิดเลยใช่เราก็เลยมาคิดออกมาบางคนออกมาเนี่ยไม่ไม่กี่ร้อยบาทแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ก่อนหน้าเนี่ยไอ้สิบยี่สิบปีเนี่ยมันเราไม่ได้ไปรวมอยู่ตรงนั้นนะคะแหมก็โอ้ยวันนี้เปิ้ลรู้สึกว่าเปิ้ลก็ได้รับความรู้อย่างมากเลยนะคะแล้วเปิ้ลคิดว่าจริงๆตอนนี้มันเป็นอะไรที่ที่สำคัญเพราะตอนนี้เราก็พยายามที่จะอยากให้ร่างกายของเราสุขภาพแข็งแรงคนก็หันมากินผักกันเยอะขึ้นแต่หลายครั้งใช่เปิ้ล
<laughs> ค่ะ ใช่ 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 ใช่ใช่ค่ะ
เปิ้ลว่าอาจารย์ก็คงเหมือนเปิ้ลเปิ้ลก็ต้องดูเอ๊ะผักไอ้นี่โอ้ได้ข่าวว่ามันมีสารพิษเยอะเราก็เออไม่เลือกไม่กินดีกว่า
ใช่ เลือกไม่ได้ค่ะ บางทีก็ต้อง <laughs> แต่ว่าต้องมาหาวิธีทำความสะอาดเอาเองอะเนาะอืม
มันก็ต้องเหมือนกัน ใช่ใช่เพราะบางทีเขาบอกเหมือนกันอาจารย์ว่าแบบว่าอะล้างน้ำพอล้างเขาบอกว่าอ้าวล้างแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้สารพิษมันแพร่กระจายอีกเออมันก็มีเคสอย่างนี้เหมือนกันแต่จริงๆมันใช่ไหมอาจารย์
กับ คือสาร สารหลายตัวเนี่ยต้องบอกว่าเขาพัฒนาขึ้นมาให้มันจับผัก ถูกไหมคะ มันมี binding agent ที่ให้เขาจับ
อืม ค่ะ
ไม่งั้นฝนตกมามันก็ไปหมดแล้วสิในในระหว่างการเพาะปลูกเพราะฉะนั้นพอมันจับได้ดีเนี่ยน้ำเฉยๆมันต้องล้างน้ำไหล
อาค่ะ
แล้วต้องขัดถูด้วยอ่ะอันนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่สามารถชำระล้างออกไปได้
อืม อืม
แต่มันก็ไม่ได้หายไปไหนก็ยังตกค้างอยู่ในน้ำนั้นในรูปแบบของที่เป็นสารเคมีแบบเดิม
ค่ะ อืม
อ่ามันก็จะมีสารอื่นๆที่เอาไว้ชำชำระล้างได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ก็ไม่ได้บางตัวก็มีประสิทธิภาพโอเค
อืม
บางตัวก็ไม่ได้ทำอะไรกับเขา อย่างเช่นเกลืออย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำอะไรกับยาฆ่าแมลงอยู่แล้ว
อ๋อใช่ๆ
แต่ก็เป็นความเชื่อของพวกเราที่ว่าใช้เกลือล้างแล้วจะดี
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ของเรามันมีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าตัวเอนไซม์เนี่ยมันไปย่อยสลายจริงๆ มันไปเร่งปฏิกิริยาการแตกตัว
อืม
เพราะอันนี้มันคือสิ่งที่เราเรียนกันมา
อา
นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือดึงเอาเอาองค์ความรู้พวกนั้นออกมาใช้
อ๋อ โอเคแหมก็เดี๋ยวพวกเราจะตั้งหน้าตั้งตารอคอยเอนไซม์ของอาจารย์ในฐานะผู้บริโภคนะเราก็คิดว่าอันนี้จะมีประโยชน์มากเลยเออก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ